ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรากำลังจะไปกันไหน กำลังจะไปกันไหนกำลังจะไปกันที่
ซีหูอีกแล้ว
ก็คือช่วงนี้มันเป็นวันหยุดเขาเรียกอะไรอะวันหยุดเชงเม้ง
ก็คือ จริงไหม
แล้วก็คือจริงๆอะเรามีแผนว่าเราจะบินไปเที่ยวซีอานกันใช่ไหม แต่ว่าตั๋วก็คือ
ขายหมด
แพงสวัสด
อ๋อสี่อันอ๋อสี่อันค่ะ
ซีอานก็คือแพงสะบัดค่ะ แล้วก็ทีนี้ก็จะเปลี่ยนแผนไปหนานจีน สรุปก็คือหมดแบบขนาด standby รอนะ พอจะกดปุ๊บก็คือหมด ก็คือแบบอย่าเที่ยว ในจีนช่วงวันหยุดจริงๆ
ก็คือที่ตอนนี้ที่เราจะไปได้ก็คือซีหู
ซีหู ตลอดไปจริงๆ เด็ก hangzhou มันจะไปที่ไหนได้อีกวะเนี่ย
ใช่ไหมไปไหนก็ต้องซีหูอะไปก็ไป
จริง แล้วคือช่วงเนี้ยคือแบบมรสุมมันเข้าใช่ไหม แบบว่าทั้งฝนทั้งลม แล้ววันนั้นก็คือแบบแผ่นดินไหวที่ไต้หวันก็คือ
อืม
สะเทือนมาถึงที่นี่ ยังดีหน่อยที่วันนี้เราออกแล้วแบบมีแดด
แต่ก็แอบหนาวอยู่นะแอบหนาวอยู่
ก็ จริง จริงๆแผนวันเนี้ยแบบ ยังไม่รู้เลยว่าจะไปไหนบ้างอ่ะจริงนั่งแผนกันเมื่อคืนด้วยซ้ำมั้ง
ไม่นี่ยังไม่รู้เลยไปไหนจะทำอะไร
<laughs> ก็คือแต่งตัวไปก่อน
ไม่รู้
เอ๊ะอ๋อ โอเค เดี๋ยวค่อยไปดูกัน ถึงแล้วทุกคนก็คือไม่ต้องวันหยุดหรอก วันธรรมดาก็เบียดอยู่แล้ว นี่คือแบบโคตรเบียด สภาพ ดูความคนสิทุกคน กลับกล้องเนี่ยกลับกล้อง ถึงแล้วผู้คน
หรือว่าตรงไปฝั่งนู้นใช่ไหมเขาก็ตรงไปฝั่ง
โอเคกำลังหาร้านอาหารอยู่ มันจรปิด กินข้าวเสร็จแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะไปเอาน้ำที่สาขาไหนก็ไม่รู้สั่งเอาไว้ มันบอกเลี้ยวไปทางนี้อ่ะ
อยู่ไหนก็ไม่รู้
มันบอกเลี้ยวไปทางนี้ เป็นแผนที่ไม่มีแผน เป็นทริปที่ไม่มีแผน
มีแผน
มีแผนไปไหน
ไปร้านขนมไง
อ๋อ ไปสวนสนุกด้วยบอกสิ ไปสวนสนุก คนนี้เขาจะเล่นสวนสนุกอย่างเดียวเลย
ไปสวนสนุกกับไปร้านขนม
<laughs> นี่วันนี้เราจะมาลองร้านนี้แหละ เพราะว่าแถวมันไม่ค่อยมีแล้ววันนั้นที่เรามาลองวันนั้นที่เรามาต่อแถวตอนก่อนคลิปอีก่อนกลับไทยอ่ะ ตอนนี้ไม่มีคนแล้วค่ะ นี่ทุกคน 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 วิได้โต๊ะอ่ะ เพื่อนมาแล้ว ทุกคนเขาส่งแบบนี้ เพื่อนนี่ส่งกันแบบนี้ รีวิวเร็ว รีวิวให้หน่อย นี่ทุกคน ได้เวลา
บลูเบอร์รี่ไหม
อยากกินอะไรที่เป็นสตรอเบอรี่อันนั้นอยู่เนาะ
อันนี้เหรอพี่หลิงเห็นหลิงหยิบอันนี้ไป
แต่ว่าอยากเดิน เอาจริงบรรยากาศร้านดีเนาะแต่ว่าคนมันเยอะไปหน่อย เข้าไหม มันมองไม่เห็นเลยมันติดอย่างนี้ ดูคนแต่คนมันเยอะเกินนี่คือต่อแถวจ่ายตังค์ นี่ทุกคน แต่ว่าเพื่อนกินกันหมดแล้ว ทุกคนดูสภาพผู้คนสิ ดูทุกคนเขาน่าจะมาเที่ยวซีหูกัน คนแบบ อย่าเที่ยววันหยุดจีนพูดเลย ปกติซีหูไม่ใช่วันหยุดคนก็เยอะอยู่แล้วอะ เด็กน้อยไปซื้อลูกโป่งค่ะซื้อลูกโป่ง
ปล่อย
มาแล้วมาแล้ว เท่าไหร่
ให้ทายให้ทาย
30 30
ไม่ใช่
เท่าไหร่
แพงกว่านั้น
โอ้ แพงมาก เย้เย้เย้ นี่ทุกคนถึงแล้ว คือที่เนี่ยมันไม่ได้เป็นบัตรเข้านะ คือมันจะมีบัตรใบหนึ่งให้เราเติมตังเข้าไปแล้วก็ไปเล่นตามแบบจ่ายเป็นเครื่องเล่น ดูดิแล้วคนเยอะมาก เป็นแบบเครื่องเล่นแบบจิ๋วๆอ่ะจิ๋วๆแต่ก็ไม่กล้าอยู่เดียวสิ นี่ซื้อบัตรมาแล้วก็คือในเนี้ยก็คือเติมเงินเข้าไปแล้วก็ตัดมา4คนก็ใช้บัตรเดียวก็ได้ เมื่อกี้คนขายบัตรบอกว่าโตขนาดนี้แล้วยังมาเล่นเครื่องเล่นเด็กอย่างนี้อีก <laughs> ทำไมอ่ะ
หนูเพิ่งมาต้นเลยค่ะดูไม่ออกเหรอ
หนูเพิ่งมต้นเอง คนเยอะมากขอร้อง วันนี้จะได้เล่นสักกี่ น้องภาระน้องภาระน้องภาระ รีวิวน้องภาระ เล่นจบไปแล้วหนึ่งอันเย้เป็นไงบ้างสนุกไหมเสียวกรี๊ดกรี๊ด
เสี่ยวมากแบบใจตกเป็นตาตุ่ม
อะไรภารกิจอะไรนะภารกิจ
หาคนให้ลูกใช่
มอบน้องภาระ ภารกิจมอบน้องภาระ mission complete นะให้น้องข้างหลังไปเมื่อกี้ไม่กล้าถ่ายเพราะว่าแม่เขาอยู่ด้วย
ส่งมอบให้คนอื่นต่อ ให้ไปแล้ว
หมดภาระเอาเป็นภาระให้เขาต่อ
ภาระใช่ ส่งภาระเราไปให้เขา
เราออก และเราก็ออกจากตรงนี้กันเถอะทุกคนว้ายไม่ไหวคน วาร์ปเปลี่ยนที่หนีผู้คนไปเจอผู้คน หนีผู้คนไปเจอผู้คนมาแก และเราก็มาโผล่ที่ตลาดที่ไหนก็ไม่รู้ชื่ออะไรนะที่เนี่ย
ไม่รู้ เนี่ยอะไรอ่ะ
คือมันใหญ่อยู่นะจริงทุกคน
กวนเถอะ
มันแบบยาวไปทางนู้นเลยอุ้ยนั่นไงเอมี่แดงอ่ะ
อุ้ย feel ดีว่ะรู้สึก feel แบบ
เออ
ชิวๆอ่ะ
เออชิวๆอย่างน้อยก็คนไม่ได้ขนาดตรงเหมือนซีหูเมื่อกี้แล้วอะ
ดูเกาหลีอ่ะ
คน feel ได้มาก feel ดีเนาะกลิ่นเหมือน Pepper Lunch เลย
โอ้ย
น้อง เหมือนพวกมาเดินแบบแนวจ๊อดแฟร์อะไรอย่างงี้จริง
แต่เขาน่าจะทำแบบ
นู่นดูดิมีน้องหมีด้วยน้องหมีอยู่ไปทาง นี่เราตึกแถบนี้สิน่ารักเวอร์เนอะ feel ดีมาก
อุ้ยผีเสื้อ
ก็มีแบบนั่งกินเป็นเต็นท์แบบนี้เลิศอ่ะ วับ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  คือมันอยู่ข้างๆกันเลยอะแต่ตรงนี้ใหญ่กว่าอีก ใช่ จริง นี่ มันก็คือนี่แกชื่อคนละตลาดด้วยอะดูดิ แบบ
ตลาดกลางคืนรั่ว
ลัวรือชื่อชาง
ลือ เย่ชื่อ
อ้าวเออเย่ชื่อใช่
เย่ชื่อ
เก่งอ่ะ อะไร
ควรกินเป็นอาจารย์จานหรือควรกินเป็นแบบถือกิน เขาอยากกินของคาวแล้วตอนนี้
เออเขาก็อยากกินของข้าวเหมือนกัน
นั่งไหนล่ะ
อุ้ยหอมจัง เออ หอมแบบชีสชีสเนยเนย
นี่ไง
อ๋อ นี่ไง feel ดีเวอร์ รู้สึกถ่ายเยอะไปแล้วเนี่ยตัดไม่ถูก
เขาดูไป
นี่
ใช่คือเขาดูค้างไว้แล้วเขาก็ไม่ได้ดูดูตอนหนึ่งไว้จบ
นี่ทุกคน
อ้าว อ่าใช่ใช่
กินไปหมดกินแล้วอ่ะ ของหวานค่ะ โอเคทุกคนออกไปทั้งหมด 11 ชั่วโมงวิไฟ
แต่ว่า feel ไม่รู้สึกเหมือน11 ชั่วโมงนะ feel ไม่เหนื่อยนะ
จริงนะคือตอนเนี้ ยคือฝนแบบตกอุ้ยขอโทษอุ้ยน้องบีฟน้องบีฟเป็นอะไรไปเนี่ย แล้วก็แบบว่าฝนตกปรอยๆแต่ง่วงมาก
แต่ว่า ไปติดตรงสวนสนุกที่แบบ
คนเยอะ
เฟลไปนิดนึง
จริง และคลิปนี้จะได้ตัดเมื่อไหร่ก็
ไม่ตอนนี้กลับไปตัดคลิปเก่าก่อนได้ไหม
เออ ก็ไปตัดคลิปเก่าก่อนคือแบบ
ว่ามาจีนแล้วเนี่ย
จริงทุกคนคือมันแบบ ช่วงนี้เดือนปีนี้มันแบบแค่เรียนก็เหนื่อยแล้วอะ เออแบบจริงๆก็อยากเก็บให้ได้ทุก
จริง
moment นะเพราะแบบเออกลับมานั่งดูแต่คือคลิปหนึ่งมันก็ไม่ได้ตัดแบบว่าแบบเดียวเสร็จไงก็เลยแบบ เอาเท่าที่พอนึกได้ ที่พอตัดได้เออ
เอาเท่าที่อยากทำ อยากทำอะไรก็ทำนะ
รอหน่อยนะทุกคน ไปแล้วมืดตึดสุดๆ เจอกันใหม่คลิปหน้าที่คลิปนี้ลงเมื่อไหร่ก็ไม่รู้บ๊ายบายค่ะอุ๊ยอะไรตกใส่หัว